สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังจระเข้สวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้น้องเอ๋นำกระเป๋าคลัชมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกัน ตัวนี้เป็นคลัชซองจดหมายนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดเลย ตัวนี้เวลาเราใช้งานเป็นกระเป๋าถือเป็นกระเป๋าคลัชนะคะ ต้องบอกเลยว่ามีความสวยหรูโดดเด่น แล้วเวลาเราใช้งานเป็นกระเป๋าสะพาย ก็สวยและเก๋มากๆ ใช้งานแบบไหนก็ดูดี และดีไซน์ซองจดหมายแบบนี้เป็นดีไซน์ที่อมตะได้ทุกยุคทุกสมัยนะตัวดีไซน์แบบนี้นะคะจะเป็นดีไซน์ของยิปแซงนะคะพี่ๆขาแล้วน้องเอ๋ก็นำจระเข้แท้เนี่ยมาผลิตให้กับพี่ๆสินค้าเข้ามาใหม่วันนี้นะคะน้องเอ๋ขายให้ในราคาถูกตาแตกเหมือนเดิม เดี๋ยวน้องเอ๋จะให้ดูนะคะว่ามีสีอะไรบ้างขอสีที่มี1ใบก่อนเลยก็แล้วกันนะ ก็จะมีสีน้ำตาลช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็มีสีครีมนะคะ แล้วก็มีสีน้ำตาลโอวัลติน ทั้ง3สีนี้มีแค่สีละ1ใบเท่านั้น เดี๋ยวน้องเอ๋จะให้ขนาดกับราคานะคะ ใบนี้ขนาดความกว้างจะอยู่ที่ 8.5 นิ้ว กว้าง 8.5 นิ้ว ส่วนสูงจะอยู่ที่ 5 นิ้ว ความหนาด้านข้างจะอยู่ที่ 1.5 นิ้ว ใบนี้ราคาอยู่ที่ 3,600 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะ 3,600 บาท เดี๋ยวน้องเอ๋จะใช้งานเป็นกระเป๋าคลัชให้พี่ๆได้ชมนะคะว่าเวลาถือออกมาเนี่ยหรือถือออกงานเนี่ยมันมีความสวยหรูและโดดเด่น แล้วก็เวลาใส่สายสะพายออกมาเนี่ยก็เลิศหรูอลังการมาก 3,600 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจสีไหนแคปภาพเสร็จแล้วทักแชทได้เลย ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินแจ้งได้เลยนะคะ และสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะน้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปวิดีโอเลย แล้วพี่ๆก็เมมเบอร์น้องเอ๋ทักหาน้องเอ๋ทางไลน์นะจ๊ะอยากจะสั่งซื้อสินค้าหรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลด้านไหนก็แล้วแต่สำหรับพี่ๆที่รับชมทาง YouTube ทักทางไลน์ได้เลยนะคะอ่ะพี่ๆดูทั้ง3สีนี้นะคะ สวยเรียบหรูผู้ดีมากๆอ่ะให้ชมสีน้ำตาลโอวัลตินก่อนก็แล้วกัน ใบนี้เป็นลายตารางปล้องใบใหญ่ๆสวยๆเลย รุ่นนี้ใช้หนัง1ชิ้นแบบไร้รอยต่อตั้งแต่ฝากระเป๋ายันลำตัวด้านหน้านะคะ แล้วเปิดออกมาด้านใน ปุ๊บซับในผลิตจากหนังวัวแท้ มีกระเป๋าลูกให้1ใบแบบนี้ พี่ๆดู ตัวนี้นะก็คือแบบพี่ไม่ต้องพกกระเป๋าตังค์เลยค่ะพี่เอาไปใส่บัตรนะพี่เอาไปใส่บัตรนะ ตัวนี้คือใส่บัตรใส่ตังได้นะคะ ซับในตัวนี้จะเป็นซับผ้าร่มนะคะ แบบนี้นะคะ คือลำตัวเป็นหนังซับในเป็นผ้านะคะ ตัวนี้ราคา 3,600 บาทไม่ต้องพกกระเป๋าตังค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้ ให้เป็นเซ็ตเก๋ๆแบบนี้ใช้งานเข้าเซ็ตแบบนี้เลยนะคะสีโอวัลตินมีใบเดียวนะคะ ทีนี้มาต่อกันที่สีครีม สีครีมนะคะ สวยเรียบหรูน่ารักอีกแล้วสำหรับสีครีมก็มีใบเดียว ใบนี้จะเป็นลายตารางปล้องไผ่เล็กกว่าสีน้ำตาลเมื่อกี้นะคะ ก็สวยคนละแบบ แต่ถ้าพูดถึงความเรียบหรู ดูดีสุขุมนะคะ แล้วดูสุภาพขอแนะนำทั้ง3สีเลย ได้ทั้ง3สีเลยค่ะนะคะสวยทั้ง3สีเลยทีนี้ก็ชมความงามของหนังเปิดออกมาปุ๊บ ฝากระเป๋าลำตัว ด้านหน้าลายตาราง1ผืนจระเข้1ผืนเต็มๆนะคะ แบบไร้รอยต่อสายสะพายอยู่ด้านในนะคะ มีกระเป๋าเห็นไหมกระเป๋าเข้ากระเป๋าลูกเข้าเซ็ตให้ด้วยสวยเก๋มากพี่ๆค่ะเลิศมากในราคา 3,600 บาทราคาถูกตาแตกเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวน้องเอ๋จะให้ดูสีน้ำตาลต่อนะคะ พี่ๆค่ะสำหรับสีน้ำตาลเนี่ย เป็นลายเล็ก แล้วมีเขมือบซับมาด้วย คือได้เขมือบซับแบบ อย่างนี้ดู พอเปิดออกมาเห็นไหม นี่เขมือบซับอยู่นี่ นี่ไล่มาอย่างนี้เลย ไล่ระดับมาอย่างนี้เลย นี่ อกจระเข้ปีกผีเสื้ออยู่ตรงนี้ ไล่มาเลย ไล่มาเลย สวยเวอร์วังอลังการมาก พี่ๆขานี่คือสีที่มีสีละ1ใบ และน้องเอ๋ขาย 3,600 บาทนะคะ และของไม่ได้มีตลอด นี่ของเพิ่งเข้ามาใหม่ ไม่มีตลอดปีหนึ่งน้องเอ๋ก็ได้ขายแค่ไม่กี่ใบ เพราะว่าขนาดของหนังเนี่ยมันมีข้อจำกัดในการผลิตค่อนข้างเยอะนะถ้าได้หนังชิ้นใหญ่มากๆก็ต้องไปผลิตรุ่นอื่น หรือว่าหนังที่เล็กกว่านี้ก็ต้องไปผลิตรุ่นอื่น หนังที่พอเหมาะพอเจาะขนาดกำลังแบบนี้มันก็ไม่ได้มีมาบ่อยๆ ถ้าพี่ๆชื่นชอบรุ่นนี้เห็นแล้วนะคะ ให้ตัดสินใจซื้อเลย เพราะว่าไม่รู้เมื่อไหร่น้องเอ๋จะหาของมาให้พี่ๆได้อีกนะคะ ดูข้างใน โอ้สวยเลิศมากค่ะ คุ้มค่ามากๆเลย ไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะ ต่อไปน้องเอ๋จะให้พี่ๆชมสีที่มีสีละ2ใบ ซึ่งตัวเนี้ย ใช้งานเป็นกระเป๋าสะพายก็สวยนะคะ ใช้งานเป็นกระเป๋าถือก็สวยสำหรับสีเทาน้องเอ๋มีให้พี่2ใบนะคะ มีให้2ใบก็มีเดี๋ยวจะให้ดูทั้ง2ใบเลย เวลาพี่ๆเลือกซื้อเลือกชมย้อนหลังพี่ๆสบายใจได้ พี่ๆได้เห็นของแล้วดูนะคะ เวลาใส่สายสะพายออกมา สวยและ เลิศมาก แต่ถ้าเราถอดสายสะพายออกแล้วเราใช้เป็นกระเป๋าคลัชแบบนี้ ก็เลิศมาก 3,600 บาท วัตถุดิบที่น้องเอ๋นำมาผลิตให้กับพี่ๆ ข้อมูล ขั้นพื้นฐานของจระเข้ที่ทุกคนที่ซื้อจระเข้จะต้องรู้นะคะพี่ๆค่ะนี่คือวัตถุดิบที่มีต้นทุนในการผลิตสูงที่สุดในโลก ใบบนลายเล็กใบล่างลายใหญ่ นะคะ ชอบลายเล็กบอกชอบลายใหญ่บอก ถ้ามีมากก็จะถือให้เลือกนะคะ ยกเว้นมันปกติมีไม่มากหรอกค่ะ สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป ด้านหน้าด้านหลัง นี่คือวัตถุดิบที่มีต้นทุนในการผลิตสูงที่สุดในโลกแล้ว สูงที่สุดในโลกยังไง จระเข้เนี่ยพี่คิดว่าลายตารางแบบนี้จระเข้อายุเท่าไหร่คะ ให้ต่ำๆเลยนะ3 ปี พี่คิดว่า3 ปีมีต้นทุนในการเลี้ยงดูและค่าอาหารเท่าไหร่คะ นั่นแหละค่ะยังไม่รวมค่าฟอกค่าเคมีค่าผลิตค่าแรงค่าอะไหล่ค่าสีอุปกรณ์ในการผลิต <laughs> ยังไม่ได้รวมเลยนะคะ อันนี้แค่ค่าอาหารก็แพงกว่ากระเป๋าทั่วๆไปแล้วไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะสีต่อไปเป็นสีแดงสดเลิศมากเลิศมากค่ะทุกคนค่ะสีแดงสดนะคะเราจะชมพร้อมกันทั้ง2ใบเลยใบบนโอ้โห ใบบนเป็นลายท้องเม็ดใบล่างเป็นลายตาราง ดูนะคะใบบนนี่จะเป็นลายท้องเม็ดนะคะสวยมากเดี๋ยวน้องเอ๋กางให้ดูเลยดีกว่า จะได้เห็นลายชัดๆแบบนี้เนี่ยค่ะพอกางออกโอ้ ลายท้องเม็ดไล่ระดับสวยมากเป็นท้องเม็ดแล้วไล่ระดับมาพี่ๆดูดิโอ้ยสวยมากเลยค่ะส่วนใบนี้เป็นลายตารางท้องปล้องไผ่ใหญ่ๆเก๋ๆเลิศๆนะคะลักษณะการใช้งานเนี่ยต้องบอกเลย ถือก็สวยออกงานนี่คือเลิศแน่นอนเอาไว้ให้พี่ๆใส่เครื่องสำอางนะคะมือถือกระเป๋าตังค์ไม่ต้องพกเพราะว่าเรามีกระเป๋าลูกเข้าเซ็ตให้แล้วในนี้ สวยมาก 3,600 บาทจ้ะ นี่ค่ะด้านในก็จะมีถุงผ้าเนาะแล้วก็นี่นะคะตัวกระเป๋าลูกนะคะแล้วก็ตัวสายสะพายอยู่ด้านในนะคะราคานี้ถูกมากนะคะเดี๋ยวราคาไม่ใช่เดี๋ยวค่ะ <laughs> อาทิตย์ไม่เกินอาทิตย์หน้าเนี่ยราคามีปรับขึ้นทุกตัวนะคะแจ้งกับพี่ๆแบบนี้นะเพราะว่าทางโรงงานปรับราคาขึ้นทุกโรงงานเลยค่ะไปต่อกันที่สีต่อไปสีพิเศษสีขาวมุก สวยมากสีขาวมุกใบนี้เป็นลายตารางป้องไผ่ นะคะใบที่2ก็เป็นลายตารางป้องไผ่ขนาดลายตารางสูสีกัน ขนาดลายตารางสูสีกันแต่ว่าลายก็ไม่เหมือนกันอยู่ดีนะคะเห็นไหมโดยธรรมชาติคือของแท้ลายต้องไม่เหมือนกันอยู่แล้ว <coughs> เป็นมา ผลิตอะมาจากบริเวณ ที่ใกล้เคียงกันก็คือเป็นท้องที่ติดกับหางลงมาแล้วอย่างเงี้ย แต่ว่าสเกลของลายก็ไม่เท่ากัน เพราะมันเป็นของแท้ก็เหมือนมนุษย์นะคะมีคนตัวเล็กตัวใหญ่นะสำหรับสีพิเศษเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 3,800 บาทเท่านั้นสีขาวมุกน้องเอ๋มี2ใบพี่ๆขาเชิญชมความงามสีขาวมุกสีขาวมุกมี2ใบของจริงก็จะออกแนวเรียบหรู และก็เวอร์วังอลังการนะคะซึ่ง <coughs> ดูผ่านๆเนี่ย ก็จะดูเรียบหรู แต่ไม่สามารถมองผ่านๆได้ต้องกลับหันมามองใหม่ มันมีความเงา มันมีความแวววาวมากเลยค่ะของจริงพี่ๆค่ะ ไม่อยากวางเลยอ่ะ ไม่อยากวางเลยมันสวยมันเก๋มากเนี่ยดูดิ เห็นไหม เลิศมากแล้วแบบดีไซน์ตัวเนี้ยคลาสซองจดหมายตรงเนี้ยพี่ๆรู้ไหมตัวนี้จะเป็นดีไซน์ของยิปแซงนะคะซึ่งตัวเนี้ย ได้ทุกกาลเวลา เวลาทำอะไรน้องไม่ได้นะคะกระเป๋าดีไซน์แบบเนี้ยเวลาทำอะไรน้องไม่ได้จะยุคไหนสมัยไหนน้องอยู่ได้ตลอดเป็นดีไซน์ที่แบบ ทั้ง จะวินเทจก็ได้ทั้งร่วมสมัยอะไรได้หมดได้ทุกยุคได้ทุกสมัยจริงๆค่ะพี่ๆค่ะดีไซน์ตัวนี้นะ 3,800 บาทเท่านั้นน้องเอ๋ขายถูกทุกคนรู้ ทุกคนรู้ใครๆก็รู้นะคะน้องเอ๋ขายถูกแต่จำนวนมีน้อยมากพอเปิดออกมาแล้วใจละลายมากเลยลำตัวน้องสวยสวยเนี่ยค่ะไม่ต้องพกกระเป๋าตังค่ะใส่บัตรใส่ตังใส่เหรียญตรงนี้น้องเอ๋จัดให้แล้วครบเซตเลย ไปต่อกันที่สีต่อไปสีสุดท้าย สีต่อไปคือสีชมพูมุกค่ะ สีชมพูมุกใบที่1สีชมพูมุกใบที่2ใบบนตารางเล็กใบล่างตารางใหญ่ เห็นไหมคะของแท้มันจะไม่มีทางที่ลวดลายจะซ้ำกันได้เป็นลายตารางเหมือนกันก็จริงแต่ขนาดของตารางต้องไม่เท่ากัน เป็นความงามตามธรรมชาตินะคะพี่ๆขาดูไหมนี่ ใบนี้ก็สวยสีชมพูมุกค่ะ แวววาวมากๆถือเป็นกระเป๋าคลัชเก๋ๆแบบนี้รับรองว่าสวยโดดเด่นและดูดีมากสีชมพูของจริงก็แบบหวานมากพี่ๆอารมณ์แบบคือสวยหวานแล้วก็บวกกับเป็นสีชมพูพิเศษใช่ไหมคะมันจะมีความหวานมีความอลังการมีความแวววาวในตัวคือแบบความสวยเวอร์วังอลังการเนี่ยครบจบในตัวเดียวเลยนะคะสำหรับสีชมพูเปิดออกมาปุ๊บ ลายสวยค่ะลายสวยด้านหน้าลายตารางสวยงามมากๆแล้วก็ด้านในแบบนี้ 3,800 บาทครบทุกสีแล้วค่ะพี่ๆชื่นชอบสีไหนนะคะกับดีไซน์ที่เวลาฆ่าไม่ตายดีไซน์ซองจดหมายที่เป็นดีไซน์ที่สวยอมตะขอแนะนำรุ่นนี้เลยนะคะชอบรุ่นไหนสีไหนแคปภาพทักแชทได้เลยขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วยนะคะแล้วน้องเอ๋จะทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกระเป๋าสวยๆแบบนี้อีกแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ